Talk Around ชาวพุทธตอนนี้ยังอยู่ในเรื่องที่ เกี่ยวเนื่องกับพระราชกรณียกิจและพระราชศรัทธาของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่แปดแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ผู้มีพระบรมราชสมภพในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด และจะมาบรรจบครบ หนึ่งร้อย ปีในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ พวกเราชาวไทยทุกหมู่เหล่าล้วนเป็น ข้าทูลละอองธุลีพระบาทเป็นข้าแผ่นดินและเป็นหนี้พระเดชพระคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้อย่างมากมายมหาศาลเหลือเกินเราลองนึกดูสิครับว่าบ้านเมืองเราในเวลาที่กำลังตระหนกเสียขวัญจากเหตุการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองที่ต่อเนื่องถาโถมเข้ามาหลายระยะ หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองนั้นบ้านเมืองเรามีความระส่ำระสายในทางการเมืองหลายเรื่องนะครับมีเหตุการณ์กบฏเกิดขึ้นมีเหตุการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองเกิดขึ้นและที่หนักหนาสาหัสที่สุดก็คือเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สอง เหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองนั้น คนไทยเหมือนคนที่เสียขวัญและขาดกำลังใจ เพราะยุวกษัตริย์พระองค์นั้นก็ยังทรง รับพระราชภาระในการพัฒนาพระองค์เองเพื่อที่จะทรงพระเจริญขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงบรรลุราชนิติภาวะในการที่จะทรงปกครองบ้านเมืองต่อไปในวันข้างหน้าดังนั้นเราจึงไม่ได้เห็นพระองค์ อย่างทุกวันทุกวันเพราะว่าพระองค์ประทับอยู่ไกลถึงสวิตเซอร์แลนด์เราเห็นได้เพียงแค่พระรูปพระโฉมอยู่ในพระบรมฉายาลักษณ์หรือพระบรมสาทิสลักษณ์ตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือตามรูปที่เขาพิมพ์แจกแต่เพียงเท่านั้นแหละ แต่ว่าความรู้สึกที่ประชาชนนั้นผูกพันกับพระมหากษัตริย์นั้นไม่มีวันที่จะเลือนหายไปได้เลยแม้ว่าระบอบการปกครองจะเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบใด ดังนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดจึงยังอยู่ในใจของพวกเราคนไทยตลอดเวลาแม้ในเวลาวิตกเสียขวัญแห่งเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองดังนั้นเมื่อสิ้นสงครามโลกครั้งที่สองการเสด็จนิวัตประเทศไทยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล จึงเป็นเหมือนน้ำทิพย์ที่มาโปรยลงบนแผ่นดินที่ยังแห้งแล้งเหมือนกับต้นข้าวที่รอฝนว่างั้นเถอะนะครับได้เห็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นยุวกษัตริย์พระองค์น้อยที่เคยเห็นเมื่อนานมาแล้ว ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระเจริญหนุ่มใหญ่ นะครับ มีพระกำลังพรั่งพร้อมที่จะรับพระราชภาระของบ้านเมืองต่อไปในวันข้างหน้าพระชนมายุยี่สิบพระสิริโฉมสง่างามนะครับและที่สำคัญที่สุดบรรดาผู้ที่เคยได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทและทันได้ชมพระบารมีก็เล่าให้ฟังว่าพระองค์มีพระราชอัธยาศัยอ่อนโยนละมุนละไมและทรงสง่างามมีพระสติปัญญาเฉียบแหลมและทรงมั่นพระราชฤทัยในอันที่จะรับพระราชภาระในฐานะที่จะเป็นพระมหากษัตริย์ด้วยเหตุที่ทรงหวังว่าจะเสด็จกลับไปทรงศึกษา นิติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยโลซานจนประสบความสำเร็จในฐานะที่เป็น นักศึกษาปริญญาเอก ผู้สำเร็จการศึกษากลับมาให้ได้การเสด็จนิวัตประเทศไทยในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า จึงเป็นความสุขของคนไทยทั้งมวล เราจินตนาการดูนะครับว่าหลังความวุ่นวายทางการเมืองหลังความวุ่นวายของ สงครามโลกครั้งที่สองนั้น เราอยู่ในฝ่ายที่ จะเรียกว่าชนะก็ไม่ใช่จะเรียกว่าแพ้ก็ไม่เชิง เพราะว่าเราอยู่ในฝ่าย ที่ต้องร่วมมือกับฝ่าย ที่แพ้สงคราม แต่เราก็ฉลาดพอในทางการทูตและการเจรจาที่เราจะมีขบวนการที่เรียกว่าเสรีไทย จนในที่สุดแล้วเราไม่ได้เพลี่ยงพล้ำในฐานะที่เป็นผู้แพ้ อยู่มาวันหนึ่งเมื่อ มีกองทัพของฝ่ายชนะ คือประเทศสหราชอาณาจักรนั้น ส่งผู้สำเร็จราชการมา จะมาเดินสวนสนามที่ถนนราชดำเนิน โดยนัยยะในทาง อุบายก็ฟังดูคล้ายกับเหมือนฝ่ายชัยชนะจะมาเดินสวนสนามอวดศักดาในฝ่ายประเทศผู้แพ้ใช่ไหมครับ แต่เดชะบุญนะครับเรามีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จประทับอยู่ในบ้านเมืองของเรา ฉะนั้นพระมหากษัตริย์จึงทรงขึ้นประทับทรงยืนรับความเคารพของกองทัพที่มาสวนสนามนั้นในฐานะพระประมุขของบ้านเมืองเราอยู่ในแท่นที่สูงกว่า ผู้สำเร็จราชการจากสหราชอาณาจักรภาพที่ปรากฏออกไปในหน้าหนังสือพิมพ์ทั้งหลายหรือภาพที่ชาวโลกได้เห็นจึงเห็นได้ว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมิ่งขวัญของพวกเรา และ ผู้สำเร็จราชการของฝ่ายประเทศที่ได้รับชัยชนะนั้นอยู่ในพื้นที่ที่เป็นรองกว่าพระมหากษัตริย์ของพวกเราด้วยซ้ำ นี่จึงเป็นลักษณะของธงชัยหรือเป็นลักษณะของจอมทัพหรือเป็นลักษณะของพระประมุขที่บำรุงน้ำใจหรือบำรุงขวัญของคนไทยให้ยังอยู่ได้ในเวลาที่เยาวราช สำเพ็งนั้นนะมีเหตุการณ์เลี้ยพระลองไปค้นคว้าดูนะครับมีการกระทบกันของคนจีนกับคนไทยในพื้นที่เยาวราชสำเพ็ง ถึงขั้นเรียกได้ว่าง่ายๆว่าเป็นม็อบหรอครับ ม็อบตีกันยุ่งเลยนะครับทะเลาะกันมีตำรวจมีคนต่างชาติพันธุ์ต่างฝักต่างฝ่ายทะเลาะกันวุ่นวาย จนเรียกได้ว่ารอยร้าวฉานนั้นเกิดไปทั่วในพื้นที่ศูนย์กลางธุรกิจและแรงงานต่างด้าวในกรุงเทพมหานครซึ่งก็คือคนจีนคือแรงงานต่างด้าวที่มีจำนวนมากที่สุดในเวลานั้นนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้เสด็จพระดำเนินไปทรงเยี่ยม ราษฎรสำเพ็ง รอยร้าวฉานหายหมดสิ้น เพราะว่าต่างคนก็ต่างชื่นชมที่จะได้เห็นพระบารมีของพระมหากษัตริย์ที่เขาเฝ้ารอ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนก็กลับมาฟื้นฟูเหมือนเดิมผู้คนในสำเพ็งผู้คนในเยาวราชต่างมุ่งใจไปในทิศทางเดียวกันที่จะจัดโต๊ะรับเสด็จเตรียมพื้นที่จัดทำความสะอาดเพื่อรับเสด็จพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐพระองค์นี้ ทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเนี่ยฟังดูเหมือนไม่ได้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเลยแต่เกี่ยวโดยตรงครับ หากว่าไม่ได้พระราชธรรมของทศพิธราชธรรม ที่มีปรากฏอยู่ในคติพระพุทธศาสนาแล้วพระมหากษัตริย์ พระองค์นี้จะไม่ได้มีพระราชจริยาหรือพระราชกรณียกิจสำคัญที่ประทับอยู่ในใจของเราอย่างนี้เลย ด้วยเหตุที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลนั้น ทรงเอาพระราชฤทัยใส่ศึกษาในพระพุทธศาสนาโดยการปลูกฝังของสมเด็จพระบรมราชชนนีอย่างมั่นคงมาโดยตลอดดังนั้นจึงทรงนำพระราชธรรมและคุณธรรมที่ปรากฏอยู่ในพระพุทธศาสนานั้นมาเป็นเครื่องนำพระราชจริยวัตรมัทวะเป็นหนึ่งในพระราชธรรมของพระมหากษัตริย์คือต้องอ่อนโยน อาชวะ เป็นหนึ่งในพระราชธรรมของพระมหากษัตริย์คือต้องซื่อตรง อย่างนี้เป็นต้น จาคะความเสียสละเป็นหนึ่งในพระราชธรรมของพระมหากษัตริย์ที่ต้องทรงเสียสละพระองค์อุทิศเวลาอุทิศกำลังทั้งหลายเพื่อบ้านเมือง ลองคิดดูสิครับว่าคนอายุเก้าขวบถึงยี่สิบขวบยี่สิบปีเนี่ยเป็นเวลาที่ควรที่จะ เป็นวัยเด็ก เป็นวัยแห่งความสนุกเป็นวัยที่จะต้อง บันเทิงต้องอาศัยความเป็นวัยรุ่น แต่ เด็กหนุ่มคนหนึ่ง ต้องแบกรับภาระของบ้านเมืองเอาไว้ ด้วยพันธกิจทางจิตใจตั้งแต่อายุเก้าขวบ นะครับ และในพระชนมพรรษา ยี่สิบ นั่นเอง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลก็เสด็จสวรรคตในวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ท่ามกลางความตระหนกเสียใจอย่างยิ่งของพสกนิกรผู้ฝากความหวังไว้ในพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระสิริโฉมสง่างามและทรงเป็นความหวังของบ้านเมืองของพวกเรานะครับ แต่ ความทรงจำที่พวกเรามีต่อพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระราชธรรมอันประเสริฐในทางพระพุทธศาสนาพระองค์นี้ไม่ได้สูญหายไปไหน และที่สำคัญประการหนึ่งก็คือทรงแสดงพระราชประสงค์เอาไว้อย่างมั่นคงแล้วว่าทรงพระราชปรารถนาที่จะทรงอุปสมบทในพระพุทธศาสนา มีพระราชทเลขาไปยังสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ให้ทรงพระนิพนธ์เรื่องเกี่ยวกับการบวชถวาย เป็นพระโอวาทานุสาสนีเพื่อพระประมุขของชาติจะได้ทรงเข้าพระราชหฤทัยว่าการบวชนั้นจะต้องทำอย่างไรบ้าง แต่น่าเสียดายที่พระองค์ไม่ได้ทรงบรรพชาอุปสมบทตามความมุ่งพระราชหฤทัย ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ ถ้าท่านเข้ามาในวัดสุทัศน์เทพวราราม ท่านได้เห็นพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ แปด ท่านได้กราบถวายบังคมพระบรมราชสรีรางคารที่บรรจุอยู่ใต้ฐานพุทธบัลลังก์ของพระศรีสักยมุนีแล้ว ท่านก็จะได้ เจริญกุศลและน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์นั้น ในทางพระพุทธศาสนาไม่ได้ ชื่นชมยินดีกับการมีอายุยืน แต่ปราศจากคุณธรรมความดี ในทางพระพุทธศาสนาบอกว่าคนที่ทำคุณงามความดีเอาไว้นั้น แม้อายุเพียงหนึ่งวัน ก็ประเสริฐกว่าผู้ที่มีอายุถึงร้อยปี ฉะนั้นพระชนมพรรษาเพียง ยี่สิบ นั้น จึงไม่ใช่เครื่องขีดขั้น ความเคารพบูชาที่พวกเราชาวไทยจะมีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ แปด เลย และสิ่งหนึ่งซึ่งปรากฏอยู่ในวิรพันธ์สมเด็จพระสังฆราชแพรติสสเทวมหาเถระที่ควรที่จะมาชื่นชมกัน ก็คือพระไตรปิฎกฉบับหลวง ซึ่งสร้างขึ้นในพระบรมราชูปถัมภ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ในเวลาที่ แรกทรงดำรงสิริราชสมบัติ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ แปด เสด็จสวรรคตนั้น พระราชอนุชา คือสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช ก็เสด็จดำรงสิริราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เสด็จไปประทับที่สวิตเซอร์แลนด์อยู่นานปีนะครับ เพื่อทรงศึกษา และก็เสด็จกลับมาจัดการถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ แปด ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นั่นเอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ในเวลาที่ยังทรงเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช โดยคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนั้น ได้มีบัญชาให้สร้างวัตถุที่ระลึก ในงานพระเมรุมาตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดเป็นพระไตรปิฎกฉบับหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อทรงพระราชอุทิศเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช พระไตรปิฎกฉบับหลวงนั้นมีเก็บรักษาเอาไว้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สมเด็จพระสังฆราชแพติสเทวมหาเถระแต่ก่อนที่เราจะเดินไปจนถึงตู้พระไตรปิฎกเครื่องสังเค็ดงานพระเมรุมาตรรัชกาลที่แปดนั้นเราจะได้เห็นพัฒนาการของการที่ กรุงรัตนโกสินทร์ที่พระบรมราชจักรีวงศ์ทรงสถาปนาและพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ขึ้นนั้น นอกจากรูปแบบของกฎหมายทางราชอาณาจักรแล้วในทางพุทธจักรสิ่งที่จะเป็นหลักใจและเป็นเครื่องดำรงอยู่แห่งพระบรมศาสดานั้นก็คือพระไตรปิฎก เพราะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่าธรรมและวินัยอันพระองค์ตรัสเอาไว้นั้นจะเสด็จดำรงอยู่เป็นศาสดาในเวลาที่พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานล่วงลับดับไป ดังนั้นเมืองใดที่ยังมีพระไตรปิฎกกรุงใดที่ยังศึกษาพระไตรปิฎกยังเล่าเรียนพระปริยัติธรรมยังเผยแผ่และถ่ายทอดศาสนธรรมได้เมืองนั้นกรุงนั้นแผ่นดินนั้นยังมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระศาสดาอยู่ ด้วยเหตุนี้เอง การสร้างพระไตรปิฎกจึงเป็นพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนับแต่สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการสังคายนาพระไตรปิฎกขึ้นที่วัดมหาธาตุ ทรงอาราธนาสมเด็จพระสังฆราชและพระเถรานุเถระทั้งหลายประชุมกันทำสังคายนาพระไตรปิฎกเกิดขึ้นเป็นพระไตรปิฎกฉบับทองใหญ่ ประดิษฐานอยู่ที่พระมณฑปในวัดพระศรีรัตนศาสดารามหลังจากนั้นพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ก็ทรงรักษาและเผยแผ่พระไตรปิฎกจัดการศึกษาพระปริยัติธรรมและโดยเฉพาะพระบาลีเพื่อการเข้าถึงพระไตรปิฎกแต่พระไตรปิฎกในอดีตนั้นจารเป็นอักษรขอมนะครับอักษรขอมที่ว่าไม่ใช่ภาษาเขมรนะครับเพราะว่าเป็นลักษณะ ไวยากรณ์หรือว่ารูปแบบตัวอักษรในลักษณะแบบขอมขอมไทยนี่แหละที่คนไทยอ่านกันออกในโบราณเนี่ยนะครับเหมือนที่ท่านสักเลขยันต์ทั้งหลายแหละนี่ก็เป็นอักษรขอมทั้งนั้นแหละเนี่ยนะครับ จารเอาไว้อย่างนั้นพอถึงรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านั้นทรงพระราชดำริว่าการที่จะประกาศความเป็นพุทธศาสนุปถัมภกของพระมหากษัตริย์สยามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการสร้างพระไตรปิฎกให้เป็นอักษรสยามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปริวัติพระไตรปิฎกอักษรขอมนั้นให้เป็นอักษรไทยและจัดพิมพ์ขึ้นเป็นครั้งแรกของโลกพระราชทานไปยังนานาสถาบันทั่วประเทศและทั่วโลกพระอารามหลวงสำคัญสำคัญตัวอย่างเช่นวัดสุทัศน์เทพวรารามนี้ก็ได้รับพระราชทานพระไตรปิฎกฉบับจุฬาลงกรณ์ธรรมิกราชรศหนึ่งร้อย สิบสอง เหมือนกับวัดสำคัญสำคัญทั่วราชอาณาจักรและนานาสถาบันทั่วโลกนะครับ ครั้นถึงรัชกาลที่หกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดทำพระไตรปิฎกให้สมบูรณ์ต่อยิ่งขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าลำพังการอ่านพระไตรปิฎก จะต้องครบทั้งสามปิฎกคือพระวินัยพระสูตรและพระอภิธรรมแต่ว่าการจัดทำในครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านั้นยังไม่ครบทั้งสามปิฎกครบถ้วนบริบูรณ์อีกข้อหนึ่งก็คือการอ่านพระไตรปิฎกให้เข้าใจนั้นต้องอาศัยคัมภีร์อรรถกถานะครับคือต้องมีคำอธิบายถ้อยคำในพระไตรปิฎกให้กระจ่างขึ้นไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นอัตโนมติคืออ่านพระไตรปิฎกแล้วเข้าใจไปเองด้วยตัวเองคิดว่าคำอธิบายที่ถูกต้องคือเช่นนี้แต่หาเป็นเช่นนั้นไม่ครับพระอรหันต์นับแต่ครั้งโบราณกาลพระโบราณอาจารย์ทั้งหลายตั้งแต่ในครั้งกรุงลังกา ที่เรารับคติลังกาวงสืบทอดความหมายของเถรวาทมานั้นได้เป็นอรรถกถาจารย์ในการที่จะอธิบายพระไตรปิฎกไว้แล้วนะครับดังนั้นการศึกษาอรรถกถานั้นจึงเป็นวิถีที่สำคัญที่จะเข้าถึงเนื้อหาพระไตรปิฎกอย่างไม่ผิดเพี้ยนฉะนั้นใครปฏิเสธอรรถกถาก็เท่ากับว่าก็จะได้ปฏิเสธพระไตรปิฎกไปด้วยแล้วนะครับเพราะว่าเนื้อหาในพระไตรปิฎกก็เป็นบรรดาโบราณอาจารย์ที่ทรงจำมาจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและจารไว้เป็นพระไตรปิฎกนั่นเอง ความหมายนี้ก็อยู่ในพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงรับพระราชภาระนี้ต่อจาก สมเด็จพระบรมชนกนาถ และทรงหมายพระราชฤทัยไว้ว่าพระไตรปิฎกฉบับสมบูรณ์นั้นจะให้เสร็จสิ้นในรัชสมัยของพระองค์แต่ความตั้งพระราชฤทัยนี้ไม่เสร็จสิ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่ในพระราชพินัยกรรมของรัชกาลที่หกนั้นทรงตั้งพระราชฤทัยไว้ว่าในงานพระเมรุมาตรของพระองค์นั้น ให้มีหนังสือที่ระลึกเกี่ยวกับพระราชนิพนธ์ของพระองค์ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งให้เป็นหนังสือที่เป็นประโยชน์ในทางพระพุทธศาสนา หนังสือที่จะเป็นประโยชน์ในทางพระพุทธศาสนาสำคัญสูงสุดก็คือพระไตรปิฎกนั่นเองพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงสร้างพระไตรปิฎกสยามรัฐ พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐซึ่งถ้าท่านมาชมในพิพิธภัณฑ์ สมเด็จพระสังฆราชแพรนั้นก็จะได้เห็นพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาขึ้นเพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลเนื่องในงานพระเมรุมาตรของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนี้เช่นเดียวกันท่านจะสังเกตได้นะครับว่าการสร้างพระไตรปิฎกนั้นเป็นบุญญกิริยาสูงสุดเพราะเท่ากับว่าเป็นการธำรงรักษาพระพุทธศาสนาดังนั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดเสด็จสวรรคต คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชจึงสืบสานพระบรมราชปณิธานแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์นี้ให้ดำรงอยู่สืบมาในงานพระเมรุมาตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดจึงมีพระไตรปิฎกฉบับหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นตู้ ลงรักปิดทอง ล่องชาติสีแดงซึ่งเป็นสีประจำวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดคือวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็บรรจุพระไตรปิฎก เทศนาฉบับหลวงนั้น พระไตรปิฎกเทศนาฉบับหลวงที่คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามีบัญชาให้สร้างเป็นพระบรมราชานุสรณ์แด่ในหลวงรัชกาลที่แปดนั้นถวายไว้ประจำวัดพระอารามที่ได้รับพระกฐินหลวงสิบหกวัดนะครับได้แก่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดอรุณราชวรารามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดมกุฏกษัตริยารามวัดเทพศิรินทราวาสวัดราชโอรสารามวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดราชาธิวาสวิหารวัดนิเวศธรรมประวัติวัดสุวรรณดารารามวัดพระศรีรัตนมหาธาตุพิษณุโลกวัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมและวัดสุทัศน์เทพวราราม วัดสุทัศน์เทพวรารามนอกจากจะเป็นที่บรรจุพระบรมราชสิรังคารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดที่ใต้ฐานพระศรีศากยมุนีแล้วยังเป็นที่เก็บรักษาพระไตรปิฎกเทศนาฉบับหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งเป็นเครื่องสังเกตงานพระเมรุมาตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดด้วยฉะนั้นเชิญชวนทุกท่านมาชื่นชมความงามของวัดสุทัศน์เทพวรารามและมาศึกษาหาความรู้ในพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระสังฆราชซึ่งเป็นพระตำหนักของสมเด็จพระสังฆราชแพรติสสเทวมหาเถระนะครับท่านก็จะได้เห็นพัฒนาการของการสร้างพระไตรปิฎกนับแต่สมเด็จพระปฐมบรมราชแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เรื่อยมาจนถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่ทรงรับพระราชภาระในฐานะที่ทรงเป็นพระบรมราชูปถัมภก ของพระพุทธศาสนาและของคณะสงฆ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดนั้นหากจะให้พรรณนาพระมหากรุณาธิคุณ แม้พระชนมพรรษาเพียงแค่ยี่สิบแต่พระมหากรุณาธิคุณและพระราชกรณียกิจนั้นมีเป็นอเนกปริยาย ไม่มีความสามารถที่จะพรรณนาได้ในเพียงเวลาแค่สองตอนนี้แต่สิ่งหนึ่งซึ่งอยากจะสะท้อนให้ท่านทั้งหลายได้ตระหนักและได้ซาบซึ้งนั้นก็คือ ท่านเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าพระศรีศากยมุนีก็ดีพระไตรปิฎกก็ดี เป็นพระบรมราชปณิธานแห่งอัครพุทธศาสนูปถัมภกในพระบรมราชจักรีวงศ์วัดสุทัศน์เทพวรารามที่เปรียบประดุจเป็นเมืองหลวงของกรุงเทพมหานครที่ชื่อว่าดาวดึงสเทวโลกบนสวรรค์กัชกามาพจรในชั้นที่สอง ที่มีปรมินทระหรือปรเมนทระเป็นอธิบดีแห่งเทพยดาเป็นรามาธิบดีเป็นราชาธิบดีของพวกเรานั้น พระบรมราชปณิธานนับแต่รัชกาลที่หนึ่งเรื่อยมานั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลง และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดนั้นแม้ทรงเป็นยุวกษัตริย์ แม้จะไม่ได้มีเวลาที่จะประทับกับพระสกนิกรอยู่เนิ่นนานอย่างที่เราหมายใจ แต่พระมหากรุณาธิคุณและพระราชจริยวัตรแห่งความเป็นอัครพุทธศาสนูปถัมภกนั้นยังอยู่ในแผ่นดินนี้ผลิดอกออกผลเป็นความเจริญงอกงามของพระพุทธศาสนาและของคณะสงฆ์ไทย ฉะนั้น เนื่องในโอกาส หนึ่งร้อย ปีวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ขอเชิญชวนทุกท่านรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณบำเพ็ญกรณียกิจน้อมถวายเป็นพระราชกุศล และถ้ามีเวลามีโอกาสมาถวายบังคมพระบรมราชสรีรางคารและพระบรมราชานุสาวรีย์ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดสุทัศน์เทพวรารามแห่งนี้มาศึกษาหาความรู้จากวัตถุ สิ่งของอันเป็นของที่ล้ำค่าที่เก็บรักษาเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จพระสังฆราชแพรติสสเทวมหาเถระนี้เพื่อความงอกงามของสติปัญญาของพวกเราถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐพระองค์นั้นกันนะครับ พบกันใหม่ใน Talk Around ชาวพุทธตอนหน้านะครับ